สวัสดีครับทุกคน วันนี้ ผมจะมาใช้ สุคุนะ ในร่าง ดีร่างอย่างนี้เอาง่ายที่ผมพูดอย่างนั้นเอาง่ายผมไม่ได้ไปรีวิวหรอกทำไว้อะ ด้านบนนี่ผมทำไว้ skill หนึ่งนะ ฟันมันจะเป็นการฟัน เบิดคออะไรเงี้ย นี่ครับนี่ฟันฟันฟัน แล้วก็ skill เนี่ยครับการฟันรัวครับแล้วก็สามารถใช้ตอนเราไฟฟ้าได้ด้วยครับ แบบนี้ครับนี่ แบบนี้ แล้วก็ skill ที่สองครับเป็น นี่ครับ มากลายเป็นโกโก้คันนะครับ ก็สามครับ นี่ครับ มาทีม ครับ เงียบไอ้ขึ้นครับโอ้โหสุดยอดมาก เดี๋ยว skill ที่สี่แป๊บนึงครับ skill ที่ห้าครับ เป็นเรียก ชบาแก้วลงมาครับเรียกชบาแก้ว ชบาแก้วชบาแก้วนะครับ นี่ครับชบาแก้วโอ้ยทับเกือบตาย skill ที่หกนะเป็นการ งูใหญ่นะครับงูใหญ่นะครับงูใหญ่ เสาหลักอุมาไนนะครับอุมาไน โอ้ย การตึงที่สุดมาก เป็นการนี่ skill ที่เจ็ดครับ ไว้อุ้มอุ้มก็จบ skill ที่แปดครับ skill ที่แปด เป็นการปรับตัวนะครับแบบ ปรับตัวแบบมโหระ เอา เนี่ย ครับ โอเคจะเสร็จแล้ว เราจะได้รับ damage น้อยลงนะครับถ้าเราปรับตัว เนียบ เนียบ70มันปรับได้แค่70นะครับเดี๋ยวผมลองให้ใหม่70แล้วนะ นะครับจะปรับได้แค่70นะครับ และ skill สุดท้าย นะครับผมค้าง เออลืมบอกมีท่ารับด้วยนะ เดี๋ยวครับขาลงครับ วิธีทำก็ง่ายมาก 1 2 3 R 132 R นะครับ 132 R แล้วก็สามารถทำแบบนี้ได้ด้วยครับ นี่ครับ คุณเคยเห็นไหมครับ ขาลงแบบกลางอากาศครับ มาดัมมี่ครับดัมมี่หรอ สุดท้ายนะ เป็นการ แบบนี้ครับ
Mortal, ela pira mortal, ela pira mortal, pira pira mortal, ela pira mortal de boca machuca, de mata minha ela pira mortal de boca machuca, de mata machuca, de mata minha ela pira mortal de boca machuca, de mata.
โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะบายครับ